วิเคราะห์บอลวันนี้ สิบสี่ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เริ่มต้นที่การแข่งขันยูฟ่าซุปเปอร์คัพระหว่างเรอัลมาดริดกับอตาลันตาที่กรุงวอร์ซอว์ เรอัลมาดริดในฐานะแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกมีโอกาสสูงที่จะคว้าแชมป์ซุปเปอร์คัพเป็นสมัยที่ หก ด้วยขุมกำลังที่แข็งแกร่ง นำโดยวินิซิอุสจูเนียร์ดาวยิงตัวเก่งที่ทำผลงานได้ยอดเยี่ยมในฤดูกาลที่ผ่านมา โดยทำไปถึง หก ประตูในยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกและ สิบห้า ประตูในลาลีกา รวมถึงประตูสำคัญในนัดชิงชนะเลิศแชมเปี้ยนลีก นอกจากนี้ทีมยังได้เสริมทัพด้วยนักเตะดาวรุ่งอย่างคีเลียน เอ็มบัปเป้ และเอนดริก ในขณะที่อตาลันต้ามีฟอร์มที่ไม่ค่อยดีนักในช่วงปรีซีซั่น โดยเสมอ หนึ่ง นัด และแพ้ สอง นัดในเกมกระชับมิตร จากสถิติที่ผ่านมาแสดงให้เห็นว่าแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกมักจะเป็นฝ่ายชนะในซุปเปอร์คัพถึง เก้า ใน สิบ ปีหลัง โดยเรอัลมาดริดเองก็มีส่วนในชัยชนะนี้ถึง สี่ ครั้ง คาดการผลการแข่งขันว่าเรอัลมาดริดจะเอาชนะได้ด้วยสกอร์ สอง ประตูต่อศูนย์ แต่ก่อนจะไปฟังข่าวถัดไป อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe บ้านฟุตบอล เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ คู่ต่อมาเป็นการแข่งขันคาราบาวคัพของอังกฤษรอบแรก ระหว่างฮัลล์ซิตี้กับเชฟฟิลด์เวนส์เดย์ที่สนาม เอ็ม เค เอ็ม Stadium ทั้งสองทีมมีแนวโน้มที่จะเสมอกัน โดยเฉพาะเชฟฟิลด์เวนส์เดย์ที่มีสถิติการทำประตูน้อยในหลายเกมที่ผ่านมา โดย สิบเอ็ด จาก สิบหก เกมหลังสุดของพวกเขา จบลงด้วยการทำประตูรวมไม่เกิน สองจุดห้า ประตู และมักจะจบเกมด้วยผลเสมอ หนึ่ง ประตูต่อ หนึ่ง ในศึก อี เอฟ แอล คัพ ซึ่งเกิดขึ้นใน สาม เกมหลังสุดที่พวกเขาได้ลงแข่งในรายการนี้ ส่วนฮัลล์ซิตี้ก็เพิ่งเสมอในเกมลีกนัดแรกกับบริสตอลซิตี้ด้วยสกอร์ หนึ่ง ประตูต่อ หนึ่ง และมีสถิติที่ไม่ดีนักในรายการนี้ โดยไม่เคยผ่านรอบแรกไปได้ตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบ คาดการผลการแข่งขันว่าทั้งสองทีมจะเสมอกัน หนึ่ง ประตูต่อ หนึ่ง ในเวลา เก้าสิบ นาที ก่อนจะต้องดวลจุดโทษเพื่อหาผู้ชนะต่อไป ปิดท้ายด้วยอีกคู่ในศึกคาราบาวคัพ ระหว่างลีดส์ยูไนเต็ดกับมิดเดิลโบรห์ที่สนามเอแลนด์โรด ลีดส์ยูไนเต็ดมีโอกาสสูงที่จะกลับมาคว้าชัยชนะได้ หลังจากที่พลาดในเกมเปิดสนามของแชมเปี้ยนชิพ ซึ่งเสมอกับพอร์ตมัธ สาม ประตูต่อ สาม โดยผู้จัดการทีมดาเนียลฟาเค คาดว่าจะปรับเปลี่ยนผู้เล่นบางตำแหน่ง เพื่อให้โอกาสกับนักเตะอย่างโจรอดเวล ที่จะได้ลงเล่นเป็นตัวจริงครั้งแรก และโจเอ็มปีรอ ที่จะได้โอกาสลงสนามในบทบาทสำคัญ ลีดมีสถิติการเล่นในบ้านที่ยอดเยี่ยม โดยชนะถึง สิบแปด จาก ยี่สิบหก เกมในบ้านในฤดูกาลที่แล้ว และเคยเอาชนะมิดเดิลโบรห์มาแล้ว สี่ ครั้งติดต่อกัน ในขณะที่มิดเดิลโบรห์มักจะทำผลงานได้ไม่ดีนัก เมื่อมาเยือนเอแลนด์โรส คาดการผลการแข่งขันว่าลีดส์ยูไนเต็ดจะเอาชนะได้ด้วยสกอร์ สอง ประตูต่อ หนึ่ง ก่อนจากกันวันนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe บ้านฟุตบอลไว้ด้วยนะครับ เราพร้อมอัปเดตวงการลูกหนังให้ได้ติดตามกันอย่างครบถ้วนทุกวันก่อนใคร ทั้งตารางการแข่งขัน วิเคราะห์ก่อนเกม รายงานผลฟุตบอลทั้งลีกไทยและต่างประเทศทั่วโลก สวัสดีครับ